สวัสดีครับเพื่อนๆซ่อม Power Amp นะครับ ยี่ห้อ MP นะครับ 150.4 นะครับ ตัวนี้ ใช้งานไม่ได้นะครับ ภาคจ่ายไฟตัดนะครับ ภาคจ่ายไฟ 2 แอมป์ตัด protect ไปนะครับ ก็คงจะต้องดำเนินการแกะดูนะครับ น่าจะช็อตแล้วครับ เดี๋ยวลองนะครับ เดี๋ยวหมุนน็อตออกมาก่อนนะครับ เปิดฝานะครับ เปิดฝาเครื่องออกมาก็เห็นเป็นแบบนี้เลยสวยงามนะครับ เป็น Power Amp 4 Channel นะครับเพื่อนๆ โอ้ สุดยอดมากเลย มองดูตรงไหน มองดู อุปกรณ์ที่ไม่ดำ ปิดปีมีไหม ไม่เห็นมีเลยครับ ไม่เห็นมีอุปกรณ์ตัวไหนไม่ดำปิดปีเลย นั่นก็แสดงว่าเราต้องใช้มิเตอร์ในการตรวจเช็คเข้ามาเป็นส่วน ในการค้นหาตัวเสียนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดู ลองวัดหาตัวเสียดูนะครับ มิเตอร์ เห็นเข็มนะ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวก่อนทำการวัดเราก็ต้องมาดูก่อน4 channel นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะนับเป็น channel ก็1 channel นี้มันจะมีทรานซิสเตอร์2ตัว เหมือนเครื่องขยาย เล็กๆทั่วไปนั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็จะมี ทรานซิสเตอร์2ตัวนี่ต่อ1 channel นี่ R จำกัดกระแสทางด้านขา E นะครับเห็นไหมแล้วก็จะเป็น1 channel ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อีก channel หนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็เหมือนกันเลยนะครับ ต่อมาก็เหมือนกันอีกนะครับ แล้วทีนี้ ในส่วนของเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยถ้าเกิดว่า channel ใด channel หนึ่งหรือ ทั้งหมดเสียหรือว่ามันส่วนมากมันจะเสียประมาณ channel หนึ่งแล้วมันก็ตัดแล้วนะเพื่อนๆเพราะว่าในส่วนของตัวนี้เขา ภาคจ่ายไฟเขาทำมาดีมากนะ protect นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย น้อยนักน้อยหนานะที่มันจะเสียไปทั้งหมดทั้ง4 channel เนี่ยมันจะน้อยนักน้อยหนาเลยส่วนมากมันจะเสีย channel เดียวแล้วมันจะหยุด นะครับ ก็เริ่ม นั่นไงโอ้โหเริ่ม channel แรกเห็นเลยเนี่ยฮะ โอ้นั่นเห็นไหมโอ้ยช็อตแล้วทรานซิสเตอร์เนี่ย BE นี่ช็อตเห็นไหม BE ช็อตลองดู BC BC ไม่เป็นไร BE BE ช็อต BE CE ไม่เป็นไรใช่ไหมเป็นไหม มีโอกาสเว้ย นะครับแต่ว่าช็อตแล้วล่ะครับ channel นี้ช็อตแล้ว ต่อไปครับ โอ้โหตัวนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม ครับเราก็เช็คดูว่าตัวไหนมันร้องตีดอีกนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเห็นแล้วนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาที่ channel นี้แหละ นะครับทรานซิสเตอร์เขาช็อตอยู่มีปัญหาเพียง channel เดียวก็ดับทั้งเครื่องนะเพื่อน ตัวนี้ก็ไม่นะ ไม่เป็นไม่ช็อต ถ้าช็อตจะดังแบบนี้นะเนื้อนะ ก็ไม่นะครับไม่เป็นนะครับ นี่มันเป็นอยู่ฉะนั้นเนี่ย จิ้มเข้ามาปุ๊บนี่เห็นเลยฉะนั้นเนี่ย เห็นไหม มิเตอร์ใช้เสียงก็ดีอย่างหนึ่งนะ เราไม่ต้องมองเข็มก็ได้เราก็รู้นะฮะ เห็นไหม นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับก็คงจะต้องถอดแล้วก็เปลี่ยนตัวที่เสียออกไปนะครับ เพื่อนๆทำได้หลายวิธีนั้นเพื่อนอาจจะต้องตัดขาตัวนี้แล้วก็บัดกรีต่อตรงนี้เลยก็ได้ แล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายไม่ต้องไปแกะออกมานะครับ เพราะว่าแอมแต่ละตัวนี่ก็รู้สึกว่าจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ก็วงจรก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่มองดูแล้วมันจะคล้ายๆกันอยู่นะครับ เห็นไหมโอ้ยสุดยอดมาก มาดูด้านล่างของวงจรนะเพื่อน โอ้ สวยนะครับสวยสวยลายวงจรด้านล่างสวยงามนะครับ มองด้วยสายตาแล้วมันก็สุดยอดมาก เป็นเครื่องในสภาพใหม่สวยงามนะเพื่อนนะ ถอดทรานซิสเตอร์ตัวที่เสียออกนะครับตัวนี้ เดี๋ยวถอดออก2ตัวเลยนะครับเพื่อนๆให้ความร้อนแบบนี้แล้วก็ดึงออกมาก็น่าจะพอได้นะครับ ได้ไหม โอ้ยากนะ ออกยากเหมือนกันด้วย <laughs> นะครับ เป็นไปได้ด้วยนะครับแบบนี้ นี่นะ โอ้เป็นไปได้ โอ้ยร้อนนะมันร้อนอยู่ ทีนี้ก็ถอดทรานซิสเตอร์ตัวเสียออกไปครับ ก็มาดูนะครับเพื่อนๆ ไฟเป็นยังไงบ้าง ไฟสีเขียวตรงนี้เนาะแล้วเปิดเครื่อง โอ้มีแล้วทีนี้ ไม่ตัดแล้ว ส่วนมากจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับถ้าทรานซิสเตอร์เสียนะ ก็จะเป็น ถ้า channel ใด channel หนึ่งมันเสียหรือมีปัญหาเนี่ยมันก็จะ ตัดการทำงานของวงจรไปเลย ทำเป็นมันจะมีวงจรตรวจสอบพวก protect อะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะปิดไฟไปเลี้ยงวงจรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาทรานซิสเตอร์ลองใส่ดูนะครับ เบอร์เนี่ยครับ A1941 กับ C5198 นะครับ น่าจะโอเคนะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวลองดูครับ สวยน้องจอนเครื่องอยู่ในสภาพใหม่นะครับน่าจะ เล่นเต็มที่ไปก็เลยเสียหาย ลองดูครับ ก็ใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปนะครับมันจะเป็นยังไงนะเพื่อน TIP 35 TIP 36นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะเพื่อน เพราะว่าเขาสกรีนมาก็ว่าเบอร์นี้แหละ ไฟเลี้ยง25โวลต์ แล้วก็สามารถที่จะหาเบอร์ทรานซิสเตอร์ที่ใส่ ก็ได้ตั้งเยอะแยะเลยนะครับ ไฟเลี้ยงไม่สูงนะ1047 B817 นั่นก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะทนไฟได้สูงกว่า1047ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะดีกว่า ในส่วนของเครื่องขยายเสียงรถยนต์นี่ก็ ไม่ใช้เบอร์นี้ก็เยอะนะครับ ตัวเดิมก็จะเป็น TIP 35 TIP 36นะครับ เอาใส่ตัวนี้เข้าไป เราลองดู นะครับ จะเป็นยังไงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวบัตรคีย์ก่อนนะครับเพื่อน นี่ อุ้ยทำไมมันคนละสีอย่างงี้ <laughs> แต่บอกเลยนะครับนะสุดยอดนะสุดยอดมากเลยนะครับนะเบอร์นี้สุดยอดแน่ๆนะเพื่อนนะ คักไหลนะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนนะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวหาสายลำโพงมาต่อกันนะจะดังไหมนะครับนะแล้วก็ลองเครื่องหน่อยมันดังป่ะเนี่ยฮะ แจ็คไหนก็ไม่รู้ โอ้ดังดังดัง <laughs> แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันดังประกอบเลยอีกไม่นานก็เจ้าของเครื่องก็จะมารับแล้ว ดังแล้วดังแล้วนี่เป็นไงบ้างประกอบแล้วยังไม่ได้ติดกาวเนี่ย ดังไหม โอ้ยไม่เห็นดังเลยโอ้ถอดปลั๊กมา <laughs> ในครับโอ้ยมาดังเลย ปิดก่อนปิดก่อน กาวแบบเดิมสีเขียวเนี่ย มันมีแล้วไอ้สีเขียวก็มีแต่กาวสีเหลืองติดไว้ทำไมมัน กลัวมันขยับเข้าไปอยู่ในรถแล้วมันหลุดนะ <laughs> โอเคใช้งานได้แล้วนะครับนะวงจรแบบนี้แหละ มันไม่ค่อยเป็นอะไรมากมายหรอกเพื่อน ถ้าเกิดว่ามันเสียแล้วมันหยุดนะ เพราะว่ากำลังวัตต์ ก็ถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆแบบนี้ถ้า มีปัญหาแล้วก็ดับเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแอมใหญ่ขึ้นกว่านี้ถล่มทลายเลย ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปนะครับนะ กลับหัวอีกต่างหากแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะ สวัสดีครับ